มีเหตุการณ์ประท้วงรุนแรงเกิดขึ้นที่รัฐเท็กซัสของสหรัฐนะครับแล้วก็มีตำรวจถูกยิงเสียชีวิตด้วยติดตามเรื่องนี้ได้จากคุณกิติดิษฐ์ครับ
สำหรับปัญหาความขัดแย้งเรื่องสีผิวของสหรัฐก็ยังคงไม่หมดไปนะครับ อย่างเหตุการณ์ล่าสุดนี้ก็เกิดขึ้นจากประเด็นนี้แหละครับ ประชาชนนั้นไม่พอใจที่ตำรวจผิวขาว ไปยิงคนผิวดำเสียชีวิต 2 รายใน 2 เหตุการณ์ ช่วง 2 วันที่ผ่านมาทำให้เกิดการประท้วงไปในหลายพื้นที่ แต่ว่าที่ลุกลามบานปลายเกิดขึ้นที่เมืองดัลลัสของรัฐเท็กซัสครับที่มีการยิงปะทะกันระหว่างผู้ประท้วงกับตำรวจ มีตำรวจเสียชีวิตแล้วอย่างน้อย 4 นายครับ เหตุประท้วงในเมืองดัลลัสรัฐเท็กซัสของสหรัฐเริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆครับเมื่อประชาชนไม่พอใจการทำงานของตำรวจ ส่งผลให้มีตำรวจถูกยิงจากเหตุประท้วงนี้ จนเสียชีวิตแล้ว 4 นาย บาดเจ็บ 7 นาย ผู้บัญชาการตำรวจเมืองดัลลัสเดวิดบราวน์แถลงครับว่าตำรวจทั้งหมดถูกมือสไนเปอร์หรือพลซุ่มยิง 2 นายยิงลงมาจากที่สูง โดยตำรวจ 2 นายอยู่ระหว่างการผ่าตัด ส่วนอีก 3 นายอาการสาหัสตำรวจได้รวบตัวผู้ต้องสงสัยเป็นมือซุ่มยิง 1 คนที่โรงจอดรถ ความไม่พอใจของประชาชนครั้งนี้ครับเริ่มต้นเมื่อเกิดเหตุการณ์ตำรวจยิงชายผิวดำในรัฐลุยเซียนาเมื่อเช้าวันอังคารที่ผ่านมาที่หน้าร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่ง ขณะที่อีกหนึ่งเหตุการณ์ครับเกิดขึ้นในรัฐมินนิโซตาเมื่อหญิงคนหนึ่งได้ถ่ายทอดสดผ่าน Facebook Live ว่าสามีของเธอที่เป็นคนขับรถถูกตำรวจยิง 5 นัด ขณะที่ตำรวจยืนอยู่บริเวณนอกรถ และก็ยังคงจ่อปืนมาที่ชายหนุ่ม โดยชายคนนี้เสียชีวิตในเวลาต่อมาครับ หญิงคนนี้เปิดเผยนะครับว่าโดนตำรวจเรียกเพราะว่าไฟท้ายเสีย และเมื่อแฟนหนุ่มจะหยิบใบขับขี่ออกมาจากกางเกงตำรวจก็ยิง พร้อมกับย้ำว่าให้เอามือขึ้น ไม่ใช่ให้หยิบของครับ